ครับซาเบดีทุกท่านที่เคารพฮามุทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โซอาคาซาโยหรือว่าอาคายาโยนาะทุกคนนี่กือควาพวกับอาตาแล้วกับกาแฟเส้นเก่าเส้นข่อยพี่น้องมือนี่คือเป็นมือดีอีมือหนึ่งนาะที่เราได e ้พาสะเจมาสื <Eat. S 2> ่อถอก่อนบวชจาเนาะทุกคนนี่คือนี่มาพร้อแล้วก่อนที่เราเสนอไปแล้วเลยครับมีผู้ใหญ่เจ็บบุญทาท่านจาคนเดิมเลยทุกคนมีคนส่งเงินมาให้เนาะ ทนมทส่งเงินมาให้ประมาณสพันกว่าบาทเนาะขาเลยเป็นเงินเก็บกัประมาณเนือนลาบปลายเนาะทุกคนเือนลาบปลายเนาะต่อการขอคพาจันเรหลายเนาะพาโนซาเจีเข่าเดนทุกคนเินไปกินเข่าที่น้ำกินปลาเดวเนาะซาเจกับมากับไอเนาะพานอซาเจพีเข่าเลยกต่เงินเดือนลาบปลาย ฮักเดียวเผาสีพานทัพุชนไปสื่อถวยกองแะ้วก็บวนจานจำถวยบวนจานเนาะสีพานโอซาเจไปสื่อแลุ้กคนโอเคเขาไปน้ำกันเลยพี่น้องมาชิบไปครับส่งกอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนักตู่พุทธพาคิดบ้าไหมจ้าเขาจับสองคนโอเคเขาไปน้ำกันเลยเฮ้พี่น้องเฮาก็สีพานอิซีทุกคนไปสื่อถวยบวนจานเนาะซาเจไปสื่อถวยจานบวจน์

那是解冻，解冻<四>。你你。有、嗯嗯嗯嗯、几个旁观？ แสเจเลเอานพี่น uh, anyway, ้องมีอันนึงฟนตัวนี้อนนสาสิหาละอนนงสาสิบหารอย่บาทคนนะเกือบร้อบาทคนนะถอยสนเลอันนึงเกือบแปดสบเก้าสิบบทนนพี่น้องรวดดิเ

chưa có hai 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 chưa có

ม pues ีถ like ูปมีถูเนียมมีดีผีเมียนี่มันจิ้มเข่ามดก็สีเดียวกันเหอะนู้นแต่เขอะนี่นี่นู้นนี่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 น

我去搞笑。上课现在有。大楼个早完呢完了。你拆了那个？你拆了就关门了。有。 tôi đi thoại tôi đi sẵn sàng hà phân tôi đi luôn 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 luôn

เตาแบบนี้มันตุ๋นได้เผาตึงไปหน่อเป็นเตาเล็กเตากระทะมันตุ๋นได้เผาอีกเทื่าหนึ่งบ่บา,าถ้าเฮาบ่เผา,ามันสิเป็นเมียนแตงกินบ่ได้พี่น้องร้องเลยก็เชหากันเลยก่นกระทาเหล็กน,นึ่นะเอาตัว,ต,ว,ต,วตัวเพลินเคลือบเลยพี่น้องนะมาตุ๋นเผาเนี่ยไปหลางมีแต่หลางแล้วก็แตงกินได้เลยบั่สามเจ็ดแปดสบามเจ็ดแปดสิบพันเนาะแปดสิบเนาะ ๋ยวื่อดอนไรแหละหรือว่าจุด่ะรอบก็เจอม่ควนอย่างเติมพี่เนาะทำสื่อขึ้งมาสื่อเดียวมันครบสื่อหลา่เธอมันนางนะพี่นาะงมนค่อยอาศัยก็ได้ชิไอืม นี้เตวันูุนี่น้องพูจชไปืุอตัาจะมาเนี่ยสี่ซนสองเปดพันสี่แนสองพันแเปดรถหาเป็ดพันนะขับใจน่าดิสี่แสนสองพัน้อง ะ่เือหนึ่งพบาทเกืนพันบาทประมาณมาามาาลแปดเกแกว่าบาทนี่แหล,เล,ละเือสเากนก่อนทีซืออุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่นอนะ้องะก่อนทาเงือานวนหนึ่งนาะพี่น้าก่ทซืการซื้อของป็ที่เพ่อแล้วกอนทว่าเน่นไปจำนวนึาะพี่น้อง เ็าร้อยกว่าบาทหร่มาณแปดร้อกว่าบาทนี่เอขาก็ไล่บอดเดทันรายเป็นเงินบาทเถอะเนาะก็ไล่เป็นเงินเก็บก็ประมาณสี่แสนสองพเก็บแง่มไหมสองพันหารยแปดพัเก็บเนาียะเรือ พดแสงเกพรเนาะทุกคนสิมอห1,000กว่าบาทเนาะทุกคนมโอเคค่ะเขา1 0พันเนาะซาเจไปกี่เข่าแล้วทุกคนเนี่ยก็ที่ให้นำเงินส่วนนี้ไปใส่สอยในชีวิตประจําวันซื้อของซื้อเครื่องสิที่ขังแข้งอยู่ในครัวเรือนเนาะพี่น้องก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ในหลายเนาะเเดิมจากอำเภอเชยการเนาะจอดบุญการใต้ก็ต้องกราบขอบพระคุณในหลายที่ช่วยบึงียังก็อินดูน้องเซโนแล้วก็ซาเจมาโดยตลอดเนาะ ขอให้ทางชมมีสุขภาพแก่งแรงเนาะเงินทองไหนมาเทมาความทุกอยางได้ความพยายามนี้พี่น้องอก็ขอโภคผลโดยใช้บนโจมีแต่ความผาสุกเนาะก็มื้อนี้ก็สิได,ด้อ,อัลลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวคุณมองเออง,เงนินหายนอนชัดเจก็นกับขอบพระคุณเพื่อนได้กับคุณเพื่อนได้กับนักยุ่งพี่น้องเลยก็ <c oughs> ม,มีมือหวานขอบใจเพื่อนนี่จใครก็ได้กับขอบพระคุณเพื่อนได้ ขอบใจเพื่อนข้าใจเลยหล่อหลวงพ่อเดินของก่อนเสือเป็นที่เขาพ่ออด้รพี่น้องแซนนัวบ้าเนาะทุกคนนัวมามาน้ำอายเนี่ยแซนนัอีเลียซนนัก็อย่างเนี่ยเคบบอคบอะไรแล้ว่ามอแท้เอาไปเก็บถอยยางน้องแซนนัไปเก็บถอยยางมึมองเปืนเนจำนวนโคดแสงเก็บไหนอซาเชนอเอาไหใส่ซอยซีประจําว่าเนาะทุกคนนี่พี่น้อง แคมอบใหเพนคน้นี่ใส่ใจดีๆเด้อมยึดตัี่ใส่ใจคนด้วยใส่เก็บเนาะทุกคนมันใส่เก็บพันกว่าบาทนะเมนไหมอ่อก็คลิปในก่อนต้องขับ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 ขอบพระคุณหลายๆเนาะบ่มีอย่างนอกจากขับขอบใจครับพระอาจารย์ละลายเนาะที่คอยสนับสนุนเลยที่คอยซัพพอร์ตเนาะสาธเจกับเซนโนมาตลอดนะทุกคนนไหโอเคคลิปนี้ก่อนต้องขออาราพรจ่าเอฟซีไปเพียะตอนนี้เนาะ ไปที่มาคลิปนี้ก็อาลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณพาคลิปใหม่ๆจากเขาทั้งสองคนโอเคเขาสองคนขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดียดนะมือเบาบางไปเนาะ